สวัสดีครับ ลุงแก ผมขอ test clan หน่อยได้ไหมครับ ผมอายุเก้าขวบ ติดตามลุงแก่มานานแล้วครับ ผมขอ test clan ด้วยนะครับลุง ฮะ เอาดีเก้าขวบจริงไหมเนี่ย จริงครับ อยากเข้า clan ลุงมากๆ ได้ดี งั้นเข้า Discord มาเลยครับ Discord นี้เลย โอเคครับลุง สวัสดีครับน้อง ใช่คนในเฟซป้าที่เข้า Discord พี่มา
ใช่ครับผม
ว่าแต่น้องเข้าเซิร์ฟวีพี่มายังเนี่ยที่พี่ส่งให้อ่ะ
เข้ามาแล้วครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นเหรอ ใช่คนนั้นมั้ยน่ะ
ใช่
ไหนมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิน้อง
ใช่ครับ
อ้าวทำไมทำไมชื่อในเกมมันเขียนว่าสิบเยียอายุสิบขวบเหรอ ไหนบอกเก้าขวบไง
ไม่ครับ ที่จริงก็เก้าขวบครับ แต่ว่าผมได้ชื่อนี้เพราะว่าเพื่อนผมเป็นคนคิดครับ
อ๋อเพื่อนตั้งให้นะ แต่จริงๆอายุเก้าขวบใช่ไหม
ใช่ครับผม ต่ำกว่าพี่มดแดงหนึ่งปีครับ
อ๋อ เราเรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่า พี่ขอสอบถามหน่อยละกัน เคยดูคลิปพี่ไหมเนี่ย
เคยครับ ผมเคยเห็นคลิปพี่เพชรแคนกับพี่ฤทธิ์แล้วพี่ก็เคยต่อยกับพี่ฤทธิ์ด้วยครับ
โอ้ย เฮ้ย ต่อยอะไรน้อง ไม่เคยต่อย
ผมเห็นคลิปทั้งใน YouTube เลยครับ แล้วผมก็ดูคลิปนี้ด้วย
ดูดูคลิปเลยไหมนี่
ดูทุกคลิปเลยครับ ตอนผมเห็นพี่เทสแคนผมชอบมากเลยพี่
โกหกไหมนี่ โกหกไหมนี่ บอกดูดูคลิปแต่จริงๆดูคลิปเดียวอย่างนี้ก็ไม่เอา
ผมดูทุกคลิปครับ
ครับผมครับ เอาว่าแต่ว่าแต่น้องอยากเข้า clan เหรอ
ใช่ครับผม
ทำไมถึงอยากเข้า clan อ่ะ
อ๋อ ผมเห็นพี่คอปเตอร์อะซึ่งเป็นเพื่อนในเฟซผมอะเห็นเขาเข้ากันผมก็เลยอยากเข้าบ้าง
อ๋อ อยากเข้า clan พี่ ว่างั้น ไม่อยากเข้า clan คนอื่นเหรอ
ใช่ไม่ครับ เพราะว่าแคนเพื่อนผมชอบแกล้งผมครับ
อุ้ยนี่เพื่อนแกล้งไม่ดีเลย เข้าเรื่องเลยเว้ยน้อง ว่าแต่น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบอสครับ
น้องบอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อบอสนี่เยอะเหลือเกินนะคนชื่อบอสเนี่ย ว่าแต่น้องบอสอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าขวบครับ
เก้าขวบอยู่ชั้นปสามใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เด็กมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเด็กที่สุดแล้วตั้งแต่ที่พี่ test clan มานะ ก็คือแบบอายุน้อยมากเก้าขวบโกหกไหมนี่
ไม่โกหกครับ
จะมา test clan ไหนพี่ดูดีว่าน้องใช้ผลอะไรเนี่ย ผลไฟ
ใช่ผล
เวลสองพันสี่ร้อยห้าสิบถามจริงผลไฟแล้วดูโอ้โห ปืนก็ไม่มี combo เป็นเหรอใช้ผลไฟเนี่ย
แป๊บหนึ่ง ที่จริงอยากได้ผลสายฟ้าแต่ผมเคยกิน
โอ้พี่ก็ไม่มีผลสายฟ้าให้เองด้วยดิเอ้ยหรือมีวะไม่มีน้องโอ้ถ้ามีนี่พี่เอาให้แล้วนะเนี่ย
แต่ว่าตอนแรกผมมีอีกไอดีหนึ่งมันตึงมากๆแต่ผมโดนบิดไป
เอาแล้วแล้วใครบิดอ่ะ
เป็นคนใน Discord ครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วครับ แต่มันให้ไอดีเวลหนึ่งมาครับ
ใครเป็นสรรหาบิดน้องมันวะเฮ้ยเดี๋ยวบีบคอเลยอย่าบิดกันนะครับขอร้องแหละโอ้โหเด็กก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมน้องเองก็ให้รหัสไปทีหลังอย่าไปไปให้รหัสใครอีกนะรู้ไหมเนี่ย
ครับผม
จะมา test clan กับพี่ไหนพี่ขอดูค่าหัวเองดิ สองจุดสอง เอ็ม ฮัลโหลเองจะสู้พี่ไหวไหมเนี่ย
ก็ผมไม่ได้ลากค่าหัวบ่อยอะไรขนาดนั้น ส่วนใหญ่ผมก็ฟาร์มของ
แล้วฝีมือตึงไหมฝีมืออะ
ผมน่าจะพอปานกลาง ถ้าเกิดผมใช้ผลพระก็พอปานกลาง
แล้วแล้วพี่ขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
มีอะไรครับ
ปากเองแซบหรือเปล่า
ไม่แซบครับ แต่แซบกับเพื่อนครับ เพื่อนชอบแกล้งผมก็เลยแซบครับ
ไม่ปากเองไม่แซบแต่ทำไมในเฟซเองเรียกพี่ว่าลุงว่าน้อง
อ๋อ ผมไม่มีอะไรจะเรียกครับ
เอาสรุปจะเรียกพี่หรือเรียกลุง
เรียกพี่
โอเคถ้าเรียกลุงจะได้ออกเกมเลย <laughs> เรียก ดีมากน้องเรียกพี่นะดีแล้ว <laughs> โอเคน้องมามารู้รู้กติกาอยู่ไหมนี่รู้รู้กติกาอยู่ไหมนี่ test clan เนี่ย
ไปสองก่อนชนะ
เอาใช่ใช่น้องโอ้โหแสดงว่าดูคลิปพี่ดูคลิปเลยไหมนี่
ใช่ครับ ผมเคยเห็นพี่หนึ่งหนึ่งกับพี่โหนก แล้วพี่โหนกก็บูทไมค์จนพี่เกือบหูแตกเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ใช่ไอ้โหนกผิดคนแล้วคนบูทใหม่อ่ะ
พี่นิวเหรอครับ พี่นิว ผมจำได้อยู่พี่นิวบูทไมค์จนผมหูเกือบแตกเลยครับ
มามาน้องแล้ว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 น้องจะให้พี่ใช้ผลอะไรนี่
อืม ใช้ผล ผมใช้ผลไฟแล้วผลอะไรบ้างที่มันแก้ทางผลไฟไม่ได้อะ
อันนั้นเดี๋ยวพี่ใช้ผลไฟด้วยละกันโอเคไหม
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าพี่มีผลไฟหรือเปล่าเอ้ยมีอยู่พอดีเลยน้องมามามาพี่ใช้ผลไฟละนี่ผลไฟน้องตื่นไหมนี่
ใช้ตื่น skill เดียว เพราะว่าเพื่อนพาลงดัง พาลงดันครับ
โอเคครับโอ้โหเผ่า วี สี่ ก็ไม่มีใช่ไหมนี่
ใช่ครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันคือ ไอ ดี ที่กากที่สุด เพราะว่า ไอ ดี เกือบทุก ไอ ดี มีเผ่า วี สี่ หมด แต่ว่าผมโดนบิดไปก็เลยไม่ค่อยได้เล่น
โอ้โหน่าสงสารน้องเขานะครับก็ทีหลังก็อย่าไปให้รหัสใครอีกนะถูกไหมนี่
ครับผม
โอเคมาน้องแล้วแล้วให้พี่ใช้ผลไฟนะปกติเลยนะได้ไหม
ได้ครับ
เล่นเล่นแบบเสียค่าหัวไหม
แต่ เล่นแบบไม่เสียครับ
เอาไม่เสียหรอทำไมอ่ะพี่หิวค่าหัววิ
เพราะว่า เพราะว่าค่าหัวผม ถ้าเกิดเสียค่าหัว ค่าหัวก็จะต่ำกว่านั้น
อุ้ยแล้วบอกเราโหดไม่หรอเดี๋ยวเราล่าล่าใหม่ได้ดิค่าหัว
โอเคครับ
มามาเล่นแบบเสียค่าหัวดีกว่าไอ้แกหิวค่าหัวมามาน้องเอายังเอายังเอา
อันนึงครับผม ผม ผมขอทดสอบ combo ก่อน
มี combo ด้วยว่ะมี combo ด้วยว่ะเอาว่ะธรรมดาซะที่ไหนอ่ะธรรมดาซะที่ไหนอ่ะขนาดพี่ยังไม่รู้เลย combo combo เลยวะน้อง
combo ฝนไฟ skill เดียวกับหมัดกดครับ
เอ้ยไม่ต้องบอกพี่หรอกพี่อะตึงอยู่ละเอาแล้วบอกแล้วกันน้อง
เอาละครับ
เอาเลยเหรอ
เลยครับผม เอาเลยครับ
น้องบอสจะเอาแล้วก็บอกแล้วกันมาพี่เอาละมาดิ มาดิเดี๋ยวหาว่าแกล้งเด็กอีกเลยโอ้โหมาถึงก็จะตายแล้วเหรอน้องไหวไหมนี่ไหวอุ้ยไหวไหมนี่น้องพี่ไม่เปิดเผานี่เฮ้ยอะไรนี่
ผม ผมมีจุดอ่อนก็คือ
อะไร
เล็งไม่แม่น
อะไรนี่โอ้
เล็งไม่แม่น เล็งไม่แม่น <laughs> ผมเล็ง ผมบอกว่า ผมจุดอ่อนของผมก็คือ
โอ้
จุดอ่อนของผมก็คือผมเล็งไม่โดน
โอเคเนาะโอเคแต่รู้คอมโบอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ผล ผลพระมากๆเลยครับผม
เอาทำไมต้องผลพระ
เพราะว่าผมกากเกินมานานแล้วครับ
อ่า อ่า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 
แม้ว่าจะใช้ผลโกงอย่างผลสายฟ้าก็ยังไม่มี ยังไม่ดีขึ้นครับ
โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวพี่พี่ต่อให้ละกันเพราะว่าเห็นเองแบบอายุเก้าขวบไงแบบห่างกับพี่เกินแบบรุ่นลงรุ่นหลานอะไรเงี้ยเออมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาเอาเอาผลผลพระให้ก็ได้อะให้ใช้ผลพระเลยเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวว่าผลพระโอ้โห
ผลพระแบบ
คนดูครับไม่ถึงสิบวิเมื่อกี้เขาน้องน้องบอสเขาตายเลยครับคืออะไรหรอ
แบบ ไม่มีบทสักผลด้วย ไม่มีบทสักผลทำยังไงดีไม่รู้
อ่าเดี๋ยวพี่
พี่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มผลก่อนมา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 สุ่มผลสุ่มผลก่อน
นางก็
เฮ้ยนี่ไงได้ผลนี้พอดีเลยหลักล้านเนี่ยมามาเอานี้ไปแล้วมา trade กับพี่ดิเก็บเก็บเข้าคลังเก็บเข้าคลังแล้วมา
ผลเลิฟ
trade กับพี่เราเลยเดี๋ยวพี่ให้ผลพามามาโอเคมากดรับมาเดี๋ยวพี่ให้สามศูนย์เลยก็เอ้ยเดี๋ยวให้พี่ให้สามเกมเลยตอนเนี้ยพี่ชนะหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าพี่ชนะถึงสามคือจบปกติพี่จะแค่สองใช่ป่ะแต่ขอเป็นสามเลยโอเคไหมใครชนะสามก่อนคนนั้นชนะพี่ชนะหนึ่งศูนย์แล้วนะเออพี่ลืมถามเลยอันไหนเดี๋ยวจะเพิ่งนะอย่าเพิ่งกินนะพี่ขอถามเอ้ากินเลยเหรอวิอะไรเนี่ยรีบร้อนเหลือเกินกินแล้วก็ไม่เป็นไรพี่จะถามเองว่าเองเล่นในไหนนี่ลืมถามเลยเล่นเล่นในคอมหรือในมือถือครับเนี่ย
เก็บแล้วครับ ครับผม ครับผม อ๋อ <laughs> โทรศัพท์ครับ
อ๋อน้องบอสเล่นในโทรศัพท์อ๋อพี่ว่าแล้วทำไม skill ไม่ค่อยโดนแล้วเราเล่นเราเล่น Blox Fruits บ่อยไหมนี่
อืม ตอนแรกที่ผมเวลแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยผมเล่นบ่อยมากๆเลยครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเล่นบ่อยเพราะว่าไม่มีอะไรทำเลยครับ
อ๋อ อ้าวแล้วเราไม่ล่าค่าหัวเหรอ
ไม่ล่ะครับ ฝีมือกากเกินครับ ตอนใช้ผลไฟ
ฝีมือกากแต่จะมาเข้าแคนลุงนี่นะ
แป๊บนึงนะครับผม restack ก่อน เรื่องมัน restack ตรงไหนจำไม่ได้อีก
เอ้ย restack ก่อนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเน่เน่ตามมาตามมานี่มา test clan หรือมาสอนผู้เล่นใหม่เล่นเนี่ยฮัลโหล
<laughs> ขอโทษเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แปลงร่างเป็นพระก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะไม่เหลี่ยมนะน้อง
ไม่เหลี่ยมครับ เพราะว่าผมปิด พี วี พี ครับ
แล้วปกติน้องเล่นกับใครเนี่ย
เล่นกับเพื่อนครับ สิบสี่ วายบ้าง สกีกบ้าง ปานิโมบ้างครับ
<laughs> เองไม่ต้องบอกชื่อหรอกเพราะพี่ไม่รู้จัก <laughs>
<laughs>
โอเคน้องรีเสร็จยัง
รีเสร็จแล้วครับ
มาน้องมามาพร้อมยังน้องบอส
โอเคพี่มาแล้วครับ
นี่เนี่ยปกติพี่ไม่ค่อยให้ผลใครนะแล้วผลพายอย่างแรงนี่แต่เห็นว่าเป็นหลานเลยนะเนี่ยพี่ก็เลยให้เฮ้ยใจเย็นดิน้องคุยก่อนคุยก่อนโอ้โห
ครับผม
เราเราก็รีบเกินน้องบอสแล้ว
โอเค ครับผมครับผม
วัยรุ่นใจร้อนเกินเด็กเก้าขวบจะใส่พี่อย่างเดียวเลยเอาเอาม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 าเอายังอ่ะเอายัง
เอาครับ
เอาสามสองหนึ่งเริ่มเลยมา
หนึ่ง
จะหาว่าพี่โกงเด็กอีกอุ้ยโอ้โหแป๊บนึงนะผลพระ เฮ้ยบาร์ดี้ผลพระไหวเปล่าไม่อ้างแล้วนะรอบนี้พี่ให้อุตส่าห์ให้แบบใช้ผลถนัดเลยน่ะแล้วผลพระอย่างโกงอุ้ยไม่โดนได้ไงวะเดี๋ยวพี่ใช้แต่ผลดีกว่า <laughs> หาว่าแกล้งเด็กอีกไปน้องสวนพี่หน่อยเร็วสวนพี่หน่อยเร็ว
ผมลืมกดฮาคิ
โอ้ยไหวไหมอุ้ยอุ้ยโห <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยน้องทำอะไรอุ้ยอุ้ยพี่ขอโทษนะเมื่อกี้พี่ประมาทเองว่ะพี่ขอโทษว่ะอุ้ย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 ไหวเปล่าเลือดครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ยไหวปะเนี่ยนี่อ่ะโอ้โหเอาพี่ยืนพี่ยืนได้ตีเลยพี่ยืนได้ตีเลยอ่ะพี่ไม่หนีด้วยอ่ะพี่ไม่หนีด้วย นี่ไงเจอไงเจอสวนไงเฮ้ยมาดิน้องไหวไหมดิไหวไหมออกไปไหนแล้ว
ใช้กีตาร์ช่วยก่อน
นี่ <laughs> อุ้ยไหวไหมครับ
อืม
<laughs> ให้เปิดเผาไหมนี่เปิดเผาไหมนี่เปิดเผาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทีเผลอไอ้นี่เล่นทีเผลอกับน้ำมืดเลยมาดิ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 ไหวเปล่าน้องชายนี่อ่ะโดนโดน
<laughs> โอ้ย
โดนบอกเลยไม่รอดน้องชายนี่นี่พี่พี่ใช้แค่ผลนะเนี่ยไหวไหมนี่น้อง <laughs> โหตีพี่ยังตีไม่โดนเลยอะไรอ่ะ
ทำไมตีไม่เข้า
ตีไม่โดนเลยอะน้องนี่บินชิวเด้อบินชิวบินชิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ชิวโอ้โห ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องเอ็งใจเย็นโอ้ยใจเย็นน้องชายน้องชายมาดิอุ้ยเหลือเหลือสองพันชิบหายละ
หลบได้อยู่ดีๆก็หลบได้
มาดิ มาดิทำไมทำไมทำไมเอ็งโหดละเอ็งเริ่มตึกเอ้ยเอ้า
เรียบร้อย
Nope. อะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้
<laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่แค่หลอกหลอกให้เด็กมันดีใจเฉยหลอกให้เด็กมันดีใจเมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงเมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงหลอกให้เด็กให้เด็กมันดีใจไงกลัวแบบกลัวน้องเสียใจแบบเดี๋ยวแพ้สองศูนย์สามศูนย์อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบให้น้องบอสมันดีใจเฉย
ครับผม
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะ
โอเคครับ
หรือหรือเราจะเล่นแค่เหมือนเดิมก็อย่าพึ่งโอ้โหใจเย็นใจเย็นหรือเราจะเล่นกฎเหมือนเดิมก็คือชนะสองก่อนเอาไง
เอาสามครับ
เอ้ยเอาสามเรากลัวนะเรากลัวนะเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเพิ่มกฎละกันก็คือพี่จะใช้แค่ผลกับปืนละกันโอเคไหมหมัดกับดาบพี่ไม่ใช้ด้วย
ครับผม
มาดิมาเดี๋ยวหาว่าแกล้งเด็กอีก มา มาดิโอ้ไหวเปล่าน้องไหวไหมชิวเลยเนี่ยแบบชิวๆเลยเนี่ยเดินแบบเดินชิวเลยเนี่ยพี่ยืนรอเลยเนี่ยมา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 ดิมาดิมาดิไหวเปล่าเว้ยไหวเปล่า
เผา อะไรกัน ก็ไม่มีเจเคนบาดาชูโกเลกังชา
เฮ้ยร้องเพลงเฉย <laughs> ร้องเพลงเฉย อุ้ยเอ้า
อืม
อุ้ย มาดิ มาดิมาดิ
โอ้
อารมณ์ศิลปินมาเฉยอะร้องเพลงได้ไงอะน้องอุ้ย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 โดนนะโดนนะโดนนะไหวปะเนี่ยพี่ถามจริงหน้ามืดหน้ามืดสิหน้ามืดหน้ามืดหาพี่ไม่เจอเจอพี่มุดดิน
โดน อุ้ย
มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มมาว่ะมันเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะมาดิ
อุ้ย อะไรกันหรือช่างก็ไม่มีเด็กเข็นมาดาชูโกเลกังนาก็ไม่มียองคือ
อารมณ์มีอะไร ร้องเพลงเฉย ร้องเพลงเฉย feel มันได้เหรอร้องเพลงอะไรเมื่อกี้ร้องเพลงจีนหรือเปล่าวะอย่างกับเพลงจีนอุ้ยพูดภาษาจีนเป็นเหรอเนี่ย
ใช่ครับ พี่จริงร้องเพลงได้ครับ
อ๋อร้องได้แต่พูดไม่ได้แต่ตอนนั้นเองเองจะซีแง่แก่ละเองจะซีแง่แก่แล้วน้องโดนแล้วไอ้แก่เอาจริงแล้วไงไอ้แก่เอาจริงนี่ไงไอ้แก่เอาจริงโอ้
ใช่ครับ เปิดของที่สี่ไม่ได้
สามทับสามค่าหัวอิ่มอิ่มเฮ้ยไม่อิ่มดิเมื่อกี้ก็เสียไปหมื่นเจ็ดเท่าทุนละกันถือว่าเท่าทุน
โอเคพี่ตอนนี้พี่ได้สองศูนย์ได้สองหนึ่งแล้ว
ใช่ครับน้องเหลือเกมสุดท้ายถ้าน้องแพ้พี่ก็คือจบนะแต่ถ้าน้องชนะก็จะได้ต่อชีวิตอีกเกมหนึ่งเอาละน้องเกมตัดสินแล้วพร้อมหรือยังล่ะ
ครับผม พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเริ่มเลยมาน้องมาเดี๋ยวหาพี่เหลี่ยมอุ้ยมาถึงสองพันห้า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าน้องชาย อุ้ยทำไมไม่โดนเลยบินชิวดีกว่าบินชิวอุ้ยมาดิพี่อยากเจ็บว่ะน้องทำให้พี่เจ็บหน่อย
เอ้ยลืมเปิดหาคี
อืมเอาแล้วไงเอาแล้วไงแล้วเด็กมันเอาจริงเด็กมันเอาจริงเด็กมันเอาจริงโดน ไหวชิวหนีอย่างเดียวเลยผลผาหนีอย่างเดียว ไหวไหมไหวไหมผลผาอุ้ย วู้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  พี่ขอโทษพี่ขอโทษน้องชาย อย่าไล่ฆ่าเลยอย่าอย่าเลยอย่าไล่ฆ่าพี่เลยเพื่อนขอร้องว่ะ มันจะเซ็ตหยอกแล้วอุ้ยเอ้า ไหวเปล่าไหวเปล่า
ติดเหลืองปะพี่จะติดเหลืองไหม
ติดดิติดเหลืองอ่ะไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเหลืองเหลืองอ่ะเนาะติดเหลือง <laughs> อุ้ยเอ้าใจเย็นน้องโอ้โหเลยเหลือสี่พัน
อืมคาเวนิส จำนะครับคาเวนิส
มาดิมา มาดิมาดิ
คาเวนิส
หันสวนนี่อ่ะเจอหันสวน
คาเวนิสปีศาจคอยต้องจะเล่นมนุษย์ทุกวัน
ไหวปะเนี่ยไหวไหมไม่รอดน้องชายไม่รอดเฮ้ยใครกันแน่ที่ไม่รอดใครกันแน่ที่ไม่รอดน้องชายเลือดเหลือเท่ากันอ่ะพอๆกันอ่ะเลือดเหลือพอๆกันอ่ะก็มาดิชิวนี่อ่ะโดนโดน
ผี โอ้ย ไม่ ไม่นะ
บอลกินจิอุ้ยเอ้า โอ้โห เลือดเหลือหนึ่งพันชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วอุ้ยใส่เลยแล้วกันให้มันจบ
เหลือหนึ่ง
ชิวจัดชิวจัด
ละ ทำไมต้อง
ชิวจัด
ซุปเปอร์ตืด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 
เอาเอาอะอารมณ์ศิลปินมาอีกแล้วอารมณ์ศิลปินมาอีกนี่ไงวู้
Easy.
ไหวไหวก็ไปนอนหยอกนะน้องพี่เสียใจด้วยว่าเองอดเข้าแคนพี่แล้วน้องเสียเสียใจไหมครับเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าแคนพี่แล้วเนี่ยเทสไม่ผ่านอ่ะ
ผมบอกพี่แล้วว่าผมฝีมือกาก
แต่แต่เราอยากเข้าจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องอยากเข้าแคนมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าในในเมื่อน้อง test ไม่ผ่านงั้นพี่จะให้เองวัดดวงโอเคป่ะพี่จะใช้วงล้อสุ่มว่าเองจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าโอเคไหม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวน้องดูหน้าจอพี่นะ
พี่พูดมาเลยก็ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดผมออกไปดูผมก็จะเด้งครับ
โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปสุ่มให้ดูนะโอเคครับน้องตอนนี้พี่อยู่หน้าเว็บแล้วนะให้พี่กดสุ่มเลยไหม
กดเลยครับนะโมตัสสะมหาเท
ตอนเนี้ยมีได้เข้าเคียนกับไม่ได้เข้าเคียนเฮ้ยเมื่อกี้สวดมนต์เหรอน้อง
ใช่ครับ
สวดทำไมสวดทำไมไล่ผีเหรอ
จะได้วงดีครับ
โอเคงั้นพี่สุ่มเลยนะ
ครับผม
Let's go น้องพี่ขอเองได้เข้าแล้วกัน เฮ้ย โอ้โหน้อง
ฮะอะไรครับ
ไม่ได้เข้าแคนอันนี้พี่ไม่ได้โกหกนะนี่เดี๋ยวเองรอดูคลิปพี่ได้เลยเนี่ยมันขึ้นเลย
ครับผม
ไม่ได้เข้าแคนโอ้โหพี่เสียใจว่ะ
ดวงไม่ดี
พี่เสียใจจริงว่ะพี่พี่อยากให้เองเข้าแคนเว้ยแต่แบบแต่ดวงเองไม่มีอ่ะเองไม่มีดวงเลยน้อง
พี่ผม ผมเป็นคนดวงแย่อยู่แล้วครับผมส่งผลก็ได้ผลแต่ผลเกลือ
ไม่เป็นไรนะน้องไม่เป็นไรไม่เสียใจนะ
ไม่เสียครับ
โอเค
พี่ครับหมอไปถ่ายรูปกันไหมครับผม
ถ่ายรูปเลยน้อง
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
โอเคโอเคที่ระลึก <laughs> ที่ระลึกที่อะไรนะเมื่อกี้
ที่ระลึกที่ระลึก
อ๋อที่ อ๋อที่ระลึกโอเคโอเค เอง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 ฟันครบยังนี่ฟันครบครบทุกซี่ยังนี่ฟันขึ้นครบทุกซี่ยัง
ครบแล้วครับแต่มันมีฟันประเภทหนึ่งมันมันจะโยก
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรน้องเมื่อกี้พี่ไม่ได้รอนะพี่แค่แบบเองคนเรามันก็พูดผิดพลาดกันได้มามาถ่ายรูปมาถ่ายถ่ายหรือยังถ่ายหรือยังนับนับถ้าถ่ายแล้วนับด้วยนะน้อง
ตอแหล หนึ่ง แป๊บนึงครับหนึ่ง หนูขอทำลูกแอคแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับได้ครับถ่ายเลยถ่ายเสร็จแล้วบอกพี่ด้วยละกัน
โอเค โอเคพี่ หนึ่ง สองสาม
อ่ะอ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรนี่อ่ะอ่า อะไรเหลี่ยมเหลี่ยมหมอเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับมาดิ เอา
สัตว์รูปแบบพระพุทธองค์ของฮิโตะฮิโตะ
เอาแป๊บหนึ่งเอาลืมเปลี่ยนภาษาน้องเอาอย่าเพิ่งอ้าวเฮ้ย ลืมโอ้ ลืมเปลี่ยนภาษาโอ้อะไรนี่เพื่ออะไรโอ้โหเด็กเก้าขวบไม่ว่าจะกี่ขวบก็เหลี่ยมกูทั้งหมดเลยเนาะ เอ็งจะเหลี่ยมพี่เพื่ออะไรนี่น้อง
ไม่มีอะไรครับผม
โอ้โหดูดิครับดูนะครับไอ้น้องบอสนี่ไม่ได้เข้า clan แล้วแบบมันเหลี่ยมเฉยทีหลังพี่ไม่ test clan กับเองแล้วพี่เสียใจว่ะเองเหลี่ยมพี่อ่ะ
ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับอันนี้ของจริงเหรอครับอันนี้ของจริงครับ
ไปแล้วไปพี่ไม่ถ่ายรูปกับเองแล้วพี่เสียใจว่ะแม่ง
อันนี้อันหยอกเล่นครับหยอกเล่นครับมาถ่ายในนี้ครับในนี้ในนี้ครับในนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเองเดินใหม่ดิเฮ้ยทำไมมือเองเป็นอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมือเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ครับผม
ไอ้ไอ้นี่เป็นผีหรือเปล่าวะเฮ้ยดูดิเฮ้ย มือยืดได้เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม
เอาเรื่องพี่พี่ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วเจอกันน้องเองเหลี่ยมอ่ะพี่ไม่อยากเล่นกับเองแล้วพี่ไปแล้วนะ
ผมขอโทษครับพี่
พี่ไม่สนพี่ออก Discord เลยละกัน bye